สาขาชีววิทยาประยุกต์ คณะวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ขอเสนอวิชาปฏิบัติการชีววิทยา ปฏิบัติการที่ สาม โครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์ วัตถุประสงค์ของการทดลอง หนึ่ง ศึกษาเปรียบเทียบโครงสร้างเซลล์โปรคาริโอตและยูคาริโอต สอง ศึกษาโครงสร้างและส่วนประกอบของเซลล์พืช สาม ศึกษาการขนส่งของเซลล์ด้วยวิธีการ diffusion สี่ ศึกษาการออสโมซิสในเซลล์เม็ดเลือดแดง และการถูกทำลายของเซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานของชีวิต แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ หนึ่ง เซลล์โปรคาริโอต และ สอง เซลล์ยูคาริโอต เซลล์โปรคาริโอตคือเซลล์ที่ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส จึงไม่เห็นว่ามีนิวเคลียส สารพันธุกรรมจะกระจายอยู่ในไซโตพลาซึม ไม่มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม ตัวอย่างได้แก่ แบคทีเรีย การทดลองตอนที่หนึ่ง ให้นักศึกษาดูตัวอย่างสไลด์ถาวรของเซลล์โปรคาริโอต ได้แก่เซลล์แบคทีเรีย สาม ชนิด ที่มีรูปร่างแบบท่อน ทรงกลม และแบบเกลียว ในการดูเซลล์แบคทีเรียซึ่งมีขนาดเล็กมาก จำเป็นต้องใช้กำลังขยาย หนึ่งร้อย เท่า ปรับภาพด้วยปุ่มปรับภาพละเอียดเท่านั้น และใช้ Emulsion Oil เพื่อให้แสงเดินผ่านเข้าสู่เลนส์วัตถุได้และภาพชัดเจนขึ้น บันทึกผลการทดลองตอนที่หนึ่ง ตอนที่สอง ศึกษาเซลล์ยูคาริโอต ซึ่งเป็นเซลล์ที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส มีสารพันธุกรรมอยู่ภายในนิวเคลียส มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม ได้แก่ เซลล์เห็ด รา พืช และเซลล์สัตว์ ในการทดลองนี้ให้นักศึกษาดูตัวอย่างสไลด์ถาวรของเซลล์ยูคาริโอต ได้แก่ พารามีเซียม ยูกลีนา และอะมีบา ในการดูเซลล์ยูคาริโอต ใช้กำลังขยาย สี่สิบ เท่า และให้ปรับปุ่มปรับภาพละเอียดเท่านั้น บันทึกผลการทดลองตอนที่สอง การทดลองตอนที่สาม โครงสร้างและส่วนประกอบของเซลล์พืช นักศึกษาเตรียมอุปกรณ์ได้แก่ คีมคีบ หลอดหยด สารละลาย ห้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมคลอไรด์ สไลด์และกระจกปิดสไลด์ น้ำกลั่น พืชที่ใช้ศึกษาในการทดลองนี้คือ สาหร่ายหางกระรอก ในการเตรียมสไลด์แบบ Wet Mount ให้นักศึกษาทำความสะอาดสไลด์และกระจกปิดสไลด์ โดยการเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ จากนั้นหยดน้ำกลั่นหนึ่งหยดลงที่กลางสไลด์ แล้วเลือกใบอ่อนของสาหร่ายหางกระรอกหนึ่งใบวางที่กลางหยดน้ำ แล้วค่อยๆปิดด้วยกระจกปิดสไลด์ จากนั้นซับน้ำส่วนเกินด้วยกระดาษทิชชู่ นำสไลด์ดังกล่าวไปศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์ ให้นักศึกษาสังเกตส่วนประกอบของเซลล์รวมทั้งเซลล์หนาม นักศึกษาจะเห็นปรากฏการณ์การเคลื่อนที่ของไซโตพลาซึมที่เรียกว่าไซโคลซิสหรือไซโตพลาสมิกสตรีมมิ่ง จากนั้นให้นักศึกษานำสไลด์เดิมออกจากกล้องจุลทรรศน์ แล้วหยดสารละลาย ห้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมคลอไรด์ที่ขอบด้านหนึ่งของกระจกปิดสไลด์ แล้วใช้กระดาษทิชชู่ซับน้ำฝั่งตรงข้ามออก เพื่อให้สารละลายโซเดียมคลอไรด์ไหลเข้ามาแทนที่น้ำ ให้นักศึกษาสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ บันทึกผลการทดลองตอนที่สาม การทดลองตอนที่สี่ การศึกษาการแพร่ของแก๊สผ่านเยื่อเมมเบรน อุปกรณ์ที่ใช้ได้แก่ยาง เซลโลเฟน สารละลายแอมโมเนีย ฟีนอฟทาลีน ขวดรูปชมพู่ หลอดทดลองที่มีจุกยาง ให้นักศึกษาตวงน้ำกลั่นปริมาตร สาม มิลลิลิตร แล้วเทใส่หลอดทดลองที่มีจุกยาง จากนั้นหยดฟีนอฟทาลีนหนึ่งหยดลงไปในน้ำกลั่น ฟีนอฟทาลีนเป็น indicator จะมีการเปลี่ยนสีเมื่อ พี เอช แปด ขึ้นไป ใช้เซลโลเฟนปิดที่ปากหลอดทดลอง และรัดไว้ด้วยยาง เซลโลเฟนใช้แทนเซลล์เมมเบรน ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่าน โดยยอมให้ก๊าซผ่านได้ แต่ของเหลวผ่านไม่ได้ ตวงสารละลาย ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แอมโมเนีย ปริมาตร ห้าสิบ มิลลิลิตร เทสารละลาย ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แอมโมเนียลงขวดรูปชมพู่ นำหลอดฟีนอฟทาลีนด้านที่มีเซลโลเฟนสวมเข้าขวดรูปชมพู่ สังเกตสีและบันทึกเวลาการเปลี่ยนแปลงสีของสารละลายทั้งคู่ บันทึกผลการทดลองลงในตารางที่ สามจุดหนึ่ง การทดลองตอนที่ ห้า การศึกษาออสโมซิสในเซลล์เม็ดเลือดแดง และการถูกทำลายของเซลล์เม็ดเลือดแดง ในการทดลองนี้นักศึกษาจะรู้จักการเกิดไฮโปโทนิก คือเมื่อสภาวะความเข้มข้นภายนอกเซลล์ต่ำกว่าภายในเซลล์ น้ำของสารละลายจะไหลเข้าไปในเซลล์เม็ดเลือดแดง ทำให้เซลล์บวมหรือแตก การเกิดไอโซโทนิก คือความเข้มข้นภายนอกเซลล์และภายในเซลล์เท่ากัน ส่วนการเกิดไฮเปอร์โทนิก คือสภาวะที่ความเข้มข้นภายนอกเซลล์สูงกว่าภายในเซลล์ น้ำในเซลล์เม็ดเลือดแดงจะไหลออกมานอกเซลล์ ทำให้เซลล์เหี่ยว อุปกรณ์และสารเคมีที่ใช้ได้แก่ ตัวอย่างเลือด หลอดหยด สารละลายโซเดียมคลอไรด์ที่ความเข้มข้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ หลอดทดลองจำนวน สาม หลอด ให้นักศึกษาตวงสารละลายโซเดียมคลอไรด์แต่ละความเข้มข้นลงหลอดทดลอง หลอดละ ห้า มิลลิลิตร ใช้หลอดหยดดูดตัวอย่างเลือดให้เข้ากัน หยดตัวอย่างเลือดลงหลอดทดลองที่มีสารละลายโซเดียมคลอไรด์แต่ละความเข้มข้นหลอดละ หนึ่ง หยด ผสมตัวอย่างเลือดและสารละลายให้เข้ากันดี นำหลอดทดลองทั้งสามหลอดมาเทียบกับแผ่นกระดาษที่มีตัวอักษรอยู่ หรือที่เรียกว่า Print Visible ศึกษาการถูกทำลายของเซลล์เม็ดเลือดแดงหรือ ฮีโมไลซิส โดยการเตรียมสไลด์จำนวน สาม สไลด์ หลังจากศึกษา Print Visible แล้ว เขย่าตัวอย่างเลือดและสารละลายโซเดียมคลอไรด์ของแต่ละความเข้มข้นให้เข้ากัน แล้วหยดลงบนสไลด์หนึ่งหยด ปิดด้วยกระจกปิดสไลด์ เช็ดสารละลายส่วนเกินด้วยกระดาษทิชชู่ ทำซ้ำเช่นเดียวกันในหลอดทดลอง ศูนย์จุดเก้า และ สิบเปอร์เซ็นต์ โซเดียมคลอไรด์ ให้นักศึกษาดูรูปร่างของเซลล์เม็ดเลือดแดง พร้อมวาดรูปที่เห็นจากกล้องจุลทรรศน์ บันทึกผลการทดลองลงในตารางที่ สามจุดสอง หลังการทดลองให้นักศึกษานำอุปกรณ์ที่ปนเปื้อนเลือดมาแช่ในน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนล้างทำความสะอาด